สงครามในยูเครนยังคงดุเดือดและไม่หยุดยั้งในช่วงเวลาที่เมืองใหญ่ทางตะวันออกกำลังเผชิญกับภัยคุกคามร้ายแรงจากกองทัพรัสเซียยูเครนได้ส่งหน่วยรบพิเศษเพื่อปกป้องด่านสำคัญแต่การต่อสู้ครั้งนี้จะนำไปสู่จุดเปลี่ยนหรือเปล่ามาดูรายละเอียดกันให้ละเอียดยิบเลย จากรายงานล่าสุดจากสำนักข่าวต่างประเทศในกรุงเคียฟเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนพลเอกโอเล็กซานเดอร์ซิสกีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนได้ประกาศอย่างชัดเจนว่ากองทัพได้เร่งส่งกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปเสริมกำลังในเมืองโปรครอฟซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ที่สำคัญทางตะวันออกของประเทศ เพื่อต่อต้านการบุกเข้าอย่างหนักหน่วงจากกองทัพรัสเซียแต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจเหตุใดเมืองนี้จึงกลายเป็นเป้าหมายสำคัญขนาดนั้น เมืองโปรครอฟตั้งอยู่ในภูมิภาคโดเนตสก์ของยูเครนก่อนที่ความขัดแย้งจะปะทุขึ้นในปี 2565 เมืองนี้มีประชากรประมาณ 60,000 คนแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันความสำคัญของมันเปลี่ยนไปมากเพราะมันเป็นเส้นทางขนส่งเสบียงหลักสำหรับกองทัพยูเครนในภาคตะวันออกทำให้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่กองทัพรัสเซียพยายามยึดครองมานานกว่า1 ปีแล้วง่ายๆก็คือถ้าเมืองนี้ตกก็เหมือนกับตัดสายเลือดสำคัญของยูเครนไปเลย และนี่คือส่วนที่ผู้คนส่วนใหญ่พลาดไปเพราะมันไม่ใช่แค่เมืองเล็กๆแต่เป็นกุญแจสำคัญของการสงครามทั้งหมด สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจสงสัยหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยรบพิเศษนี้คือกลุ่มทหารฝึกหัดพิเศษที่มีทักษะสูงเช่นการต่อสู้ใกล้ชิดการลาดตระเวนและการป้องกันด่านสำคัญซึ่งแตกต่างจากทหารทั่วไปเพราะพวกเขาถนัดในการปฏิบัติการรวดเร็วและแม่นยำเพื่อป้องกันการสูญเสียมากเกินไป ขณะเดียวกันสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามได้วิเคราะห์ว่าทหารรัสเซียจำนวนมากได้แทรกซึม เข้าไปในเมืองศูนย์กลางด้านโลจิสติกแห่งนี้แล้วนั่นหมายถึงพวกเขาเริ่มเข้าใกล้จุดสำคัญในการจัดการเสบียงอย่างลึกซึ้งแล้ว โดยมีทหารรัสเซียอีกหลายพันนายกำลังเคลื่อนพลเข้าหาชานเมืองในรูปแบบการล้อมรอบซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่าการโอบล้อมเพื่อตัดเส้นทางหนีและเส้นทางเสบียงของฝ่ายตรงข้ามและนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้สงครามพลิกผันได้หากยูเครนไม่ทันระวัง ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ของรัสเซียเกิดขึ้นพร้อมๆกับสถิติที่น่าตกใจที่กองทัพยูเครนเปิดเผยนั่นคือกองทัพรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธใส่ยูเครนไปถึง 270 ลูกตลอดเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 46% จากเดือนกันยายนและเป็นสถิติสูงสุดรายเดือนนับตั้งแต่ปี 2563 เป็นอย่างน้อยเพื่อให้เข้าใจง่ายขีปนาวุธเหล่านี้คืออาวุธนำวิถีที่สามารถบินไกลและทำลายเป้าหมายได้แม่นยำแต่การเพิ่มขึ้นนี้แสดงให้เห็นถึงการเพิ่มความรุนแรงของสงครามซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นแต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องอาจน่า โต้เถียงเพราะบางคนอาจเห็นว่าการยิงนี้เป็นการตอบโต้ที่จำเป็นในขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเป็นการละเมิดกฎมนุษยธรรมแต่คุณคิดเห็นอย่างไร นอกจากนี้รัสเซียยังใช้โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับพิสัยไกลยิงโจมตีไปถึง 5,298 ลำในเดือนตุลาคมแม้ว่าจะลดลงเล็กน้อยประมาณ 6% จากเดือนกันยายนแต่ยังคงใกล้เคียงกับสถิติสูงสุดที่เคยมีเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนโดรนเหล่านี้เป็นเครื่องบินเล็กๆที่ควบคุมจากระยะไกลมักใช้เพื่อสอดแนมหรือทิ้งระเบิดอย่างแม่นยำทำให้การป้องกันยากขึ้นและนี่อาจเป็นส่วนที่ทำให้สงครามยืดเยื้อเพราะเทคโนโลยีเช่นนี้เปลี่ยนแปลงวิธีการรบไปอย่างสิ้นเชิง เครดิตภาพ Getty Images ในภาพรวมการป้องกันเมืองโปรครอฟนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ในสนามรบแต่ยังสะท้อนถึงความท้าทายที่ใหญ่โตยิ่งขึ้นในสงครามยูเครนแต่ที่นี่คือจุดที่เราควรคิดให้ลึกการเพิ่มขึ้นของการโจมตีเหล่านี้จะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพหรือเปล่าหรือเพียงแต่เพิ่มความขมขื่นให้ทั้งสองฝ่าย และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมากเพราะบางคนอาจโต้แย้งว่าการแทรกซึมของรัสเซียเป็นการปฏิบัติตามกลยุทธ์ที่สมเหตุสมผลในขณะที่อีกฝ่ายเห็นว่าเป็นการละเมิดดินแดนของยูเครนคุณเห็นด้วยกับการส่งหน่วยรบพิเศษนี้หรือไม่มันจะช่วยพลิกสถานการณ์ให้ยูเครน ได้หรือไม่แสดงความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเรายินดีรับฟังทุกมุมมองเพราะสงครามนี้ส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบ